วันที่ 53 5 หัวหน้าปีศาจตัวแรก สู่ความสุขในชีวิตนี้ คุณได้เอาชนะลูกสมุนปีศาจทั้ง 5 ตัวไปแล้ว แต่การเดินทางยังไม่จบ เพราะนี่คือการเผชิญหน้ากับหัวหน้าปีศาจ 5 ตัวแรก เพื่อปลดล็อกความสุขที่แท้จริง การเอาชนะหัวหน้าปีศาจเหล่านี้คือการยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น และทำให้ชีวิตสงบสุขตั้งแต่ยังมีลมหายใจ หัวหน้าปีศาจตัวแรก เจ้าแห่งตัวตน คุณต้องเอาชนะมันให้ได้ ด้วยปัญญาที่จะมองเห็นว่าตัวเราเป็นเพียงแค่การรวมตัวกันของธาตุต่างๆ หัวหน้าปีศาจตัวที่สองเจ้าแห่งความสงสัย คุณต้องเอาชนะมันด้วยการมีศรัทธาที่มั่นคง หัวหน้าปีศาจตัวที่สามเจ้าแห่งความงมงาย คุณต้องเอาชนะมันด้วยการใช้เหตุผลและสติ หัวหน้าปีศาจตัวที่สี่เจ้าแห่งความอยากได้ คุณต้องเอาชนะมัน คือการฝึกปล่อยวางความอยากได้ และหัวหน้าปีศาจตัวที่ห้าเจ้าแห่งความโกรธ คุณต้องเอาชนะมัน คือการฝึกเมตตาและความเข้าใจ การชนะหัวหน้าปีศาจทั้ง 5 ตัวนี้คือการบรรลุความสุขที่แท้จริงในชีวิตนี้ คุณพร้อมที่จะเริ่มพิชิตหัวหน้าปีศาจตัวไหนเป็นตัวแรก ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นนะครับ